สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคน
โอ้
พ้อกันตอนสวยพี่น้องเอ้ย 9 โมงปลาย
แล้วนักพี่ช่างเท่ๆแล้ว
9 โมงปลายโอ้ณชาจนสิเซแล้วป้าลุง
ก่อนจะได้พี่ช่างมาหุ่น ได้พี่ช่างมันคือนักแท้ โอ้ย
ใส่เห็ดปวกได้อยู่
มาไม่เท่าสิหัก
ไม่ก็ดอกบักนั่นเลย
บ่ให้ลงมาสบายบ่
ว่าบักนั่น
ถูกสุปหาเขียนใหม่นี่บ่มา
เฮ็ด
เลย
ออกดูหน่อไม้นี่อยากเบิ่งเห็ดละโงก เห็ดละโงกออกในโคกนี่
เพิ่งมาสาวเจ้าอยู่ป้าใส่อีก
สองดอกสองดอก
หรือได้อยู่ป่ายาง
ไปยัง
สาวเนี่ยมาใส่ก่อน
แบบนี้เฮ็ด
อืม
เห็ดผึ่ง
ไปเผิงนี่คือดอกใหญ่ ไปได้ใส่เห็ดดอกนี่
ฮะ
ได้ใส่เห็ดดอกนี่
นี่
อ่ะ
ได้อยู่ป่าย่าง
อยู่ป่ายาง
ในป่าอะไรนะ
ใส่กระติกหน่อไม้นะ เห็ดปวกยังมีสมอย <laughs> ป่า
โอ้ยบ่มี
จับดูนะซะยกหน่อไม้หน่อยใหญ่ๆกับเห็ดเผิงคู่กัน
อ่ะ เอาลูกไม้ยอดใหญ่อ่ะ
เด้ออื้อหื
ลูกไม้ลาย
อ <laughs>
ยังกินพืชบ่เลย
อยากเฒ่าหน่อยนะมันหักแข็ง
เฮ็ดผึ่งยังหน่อย
โอ้
อยากนุ่ย เฮ็ดย่างก็ได้
ก็ แต่ว่าพายเฮ็ดปวกจะเซ่แตะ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 อยู่
หอย เนี่ยนี่เอาใหม่เต็งมันมืดละเฮ็ดอันนี้
ยกด้วยละโงก
น้ำขาวใจจักดอกก่อน
สองเขาเห็นในป่าอะไร
เป็นคู่กันบ่
เฮ็ดดินก็ได้
เฮ็ดย่าง
ซาจนเหงา
แก่กระตาจะแลดตะแลดอยู่ เห็นหิวงัวข้างใต้ของของเห็นบ่ กินตะกี้เถอะแม่ลงมา
มือดอกมันต้องเอาแพร่ให้เพิ่นจังลง
อ่ะไปแพ้หายเด้
คิวนี่นะอีคิวสั่งอะไร
อ่ะสบายดีสบายดี
โอ้ยหากะตื่นนอนละเรื่องไอ้ตื่นนอนกับเลยหายดอก
มื่นตาเลยออกไปนั่น คือหน่อย
สวัสดีครับตื่นแล้วบ่ ตื่นแล้วบ่โอ้พระแพร่นะพระแพร่นะมากสุดใจพระแพร่นะ
อ่ะสวัสดีพี่น้อง บ่จะตื่นนอนแล้วก็เอาแพร่ให้เลย
ขาดบ่ได้ได้นี่
อย่าบ่
สีนอนยามกลางคืนก็สิรับสิตื่นก็ตาม
ลงมาให้
แล้วถิ่มพระแพร่ให้แล้วบ่ให้กันเอาพื้น อื่นให้ก็ให้คือเก่า คนยังมาติดแพร่ป้าหากะตื่น กำลังซึ้ง กำลังเบิ่งป๊อดยุงกินข้าวมาปลูกค่อย
เอ้ยคือว่าซื้อตาชาเร็วดูตาชา
กลางคืนมันหลักกินยุง
หามเลย
เด็ดจุบจิบจุบจิบ
ลูกเขาน่ะทาปูน
ไม่เอ้ย
โอ้บ่ชอบ
หน่วยเก่ามันตายแหละลูก
มาตายแล้ว
มันแตกเลยมันล่มมันแตกเลย
สบายดีพี่น้อง
ได้หน่วยเก่าว่าเบิ่ง
ไปสวัสดี
สวัสดีป่า
คือเก่า
ไป
ลุง
กินข้าวเช้าพี่น้อง
เงินนี่ก็ง่ายถึงมัตหน้าหันที่ตนน่ะ ยกออกมาอยู่หน้าคือเก่าโอ้นี่บุวิตโทรทัศน์หน่อยเลยกัน
ไหน กินไข่บ่ มันกินไข่บ่ โอ้ย ว่าเป็นแต่หูเรื่องไปหมดอะไรนะ ว่าเป็นแต่ขอยหูเรื่องไปเบิด อะไร บ่อยากนั่งเว้ยบดมัน ยังมากินอีกบ่
กินบ่ไข่
อันนี้เอาพอเสร็จเห็น สบายดีปะลูกกันสบายดี
กินบ่ลูก อ้ำ
สวัสดีครับ
ไข่ไก่บ้าได้ลูก บ้ากินยังไง
ทำกันปะลูกเลย
กินกัน
พูดบินออกอีแหละ
ทำบันโม
เฮ้ยลงปีกมึงอีดอก
ก็ขามาเลย
เรื่องมึงแน่หรอ เดี๋ยวปีกก็ดอก เอาลงหัว บินปีก
เห็นหน่อไม้แล้วเอาบ่ได้กินหอยทุ่นเลย กินบ่ได้เลย เยี่ยมกับสัน ลองทำหน่อโอ้โหจะได้
หมดแล้ว
นี่ค่ะ
หัวเสียมซับเอาเลย
ขึ้นกับไป คือเสียมสันเนาะอ่ะค่ะ
เอาดวงตัวยาวเลยสีดำตัวหนึ่งนะ
บ่ได้ แนวบ่ได้
เอาง่ายเลยไข่ไว้เรียบร้อย
แนวบ่ได้ว่าไปหาหน่อไม้ เอามาเถอะ
อัน เสียงของนาซาคือบ่เห็น
เนาะ
ไปทางใดก็ลงหัวคือเก่าบ่
อืม เอาไว้ให้แล้วใส่ มันด้วย
มันบ่ออกนะเห็ดนี่ ตัว
เฮ็ดปวกเป็นกับพ่อกำกาอีก ซาหมูซาเลิกลิบซาบี้ เจ้าของไปเป็นที่แต่ยังบ่ได้กินอยู่
มาค่อยจุดกล้วยทางใด โต้ยกล้วยผ่าบ่
หึ
บ่เป็นหยังกล้วยผ่าเขาบ่
ไป
ว่าเฮ็ดจุดกล้วยทางราคา ไม่จุดนะ
พี่ยอมรับว่าเศร้าอัน เจ้าหน้าห้องเฮ็ดหน้าวานหลาย ทุกปีไม่จะดำ หน้าปีนี้แต่ว่า
หวานบ่ทางนั้นก็เห็นหวานอยู่
หวานเบิดใช้มันขึ้นเลย
หน้าที่สว่างเขาหวานบ่เนาะ
โอเค
ทางใต้ได้หวานอยู่จ้ะ
มันไปทางไหน
ทางมองสิไป เขาบ่หวานดอกเขาดำเอา
โอ้ยทางสวรรค์ก็หวานนะ
โอ้บ่ว่าแล้วทางขึ้นแก่โกะทางขึ้นภู
มียาคุมหญ้าเขาก็ว่าเอา
เขาหวานยาคุมเนี่ยเป็นช่องแบบเป็นอะไรก็ได้ เขาสั่งในออนไลน์ก็ได้ แบบเป็นช่องแบบเป็นมิดก็ได้เขาว่า มันแส่ใส่
หยอดเขาละคักก็ว่า มันเป็นแพรวเงา
ก็เขาเอาไปต้นไปแก่โกะ มันเป็นช่องจะช่องไป70 บาทมันจะได้
กินนมส่งให้ กินนมละ
อืมอืมน้ำมันมัน
บ่เห็นเขาขายที่กระทุ่มสั่งเขาขายซื้อให้เด้อแล้วว่ะ
น้ำมัน
จะชอบแล้วว่ะ บ่เห็นเขาขาย
เขาเลิกก็จะไปแต่นั้นรถไทยไปหน่อย
ให้สะพานบ่
เจอคนไทยแล้ว ไทยไม่ได้ใช้แล้ว
ใส่ไปก่อนบ่
เป็นน้ำมันเกลือ
ก็น้ำมันเกลือเข้าไปเขาตกนะบ่
เราสอบวางได้จ้ะ
กินหยังทำกินหยัง ไม่ไหน
ไก่อะ ไก่ขึ้นแล้วบ่ นางบอกไก่ขึ้นแล้วบ่
ไปไล่ที่หำ ไปไล่เด้อ มันจะกินขี้ขาวเบิดเลยนะ
ไปมันช่วง มันบ่ได้บ่ เอาช่วงสีดำเปลี่ยนมัน เป็นไรไก่
ไล่เด้อมันกินขาวเบิดเด้อมันกินได้หำเอ้ย
เอ้ยพามันยังบ่ขาดบ่
เบิดเลย
แม่ก็ข้ามยาเหล้าเลย เสียแต่ยา
ย่างหามัน
น้องว่าไปสอนลูกหัวขึ้นหนาเอาตังหน่อยลงไปนั่ง ให้ว่าหน่อยนั่งเบิ่ง
น้อยเขาจะปล่อยจะดีกว่า ปล่อยน้องเขา
อย่านั่งอยู่บ่พ่อ
เพราะว่าน้องบ่รู้จักหนัง
รู้จักหนังเยอะ รู้จักหนังเยอะ
จักนั่งครับบ่อยากนั่งเนาะ
ตรงนั้นเท่าไหร่หน้าแล้วเนาะ โอ้สุดแบบสุดจ้าลงสุดจ้ากลมหัวลงน้ำ ยกโป้ลูกยกโป้นี่ยกโป้ ยกโป้นั่นนี่ยกโป้นั่นนี่
มันออกเบิดเลยนะ
เอาลงเลย
กำลง
น้ำพ้นอยู่ให้ตัวหนึ่ง
ยกโป้
ตัวหนึ่งน้ำพ้นอยู่กระพุ้ยตัวหนึ่ง
นี่ยกขึ้นนี่ยกขึ้น
ตักเลยตักมาว่าน
นี่เห็นอะไรนี่เออนี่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 
มันบ่มี น้ำใส่
นี่นี่นี่เบิ้งมือแม่นี่ยกนี่ยกโป้นี่นี่โป้นี่
กันใหม่พี่น้องเอ้ย
บอกกันใหม่เด้อพี่น้อง
ออกไปเบิดแล้วบ่เป็ดเนาะ
อื
สบายดีก้มหัวลงน้ำสบายดีก้มหัวลงน้ำพร้อมกันพร้อมกัน
ม
อาจารย์เห็นไหมเบิ้ง
สบายดีป่าลุงเดี๋ยว
เอ้ยมันบ่เฮ็ดใช่น่ะ
เดี๋ยวฉันมาแล้ว
มันสิได้